กราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณครูทุกท่านด้วยนะครับผมที่รับชมอยู่ตอนนี้กับผมนายชินกิจแสงอ่อนนักเรียนชั้นม ห้า ชั้นสิบสองครับโรงเรียนไผ่พิทยาคมนะครับผม อ่า จังหวัดขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่ของเรานะครับผม จริงๆอ่ะวันนี้เราจะมาทำงานกลุ่มให้เป็นงานเดี่ยว ทำไมเราถึงพูดงี้เพราะผมอัดคลิปช้ากว่าชาวบ้าน อัดคลิปช้ากว่าชาวบ้านหมายความว่าไงเรา ผมอ่ะตอนที่ไปอ่ะผมเริ่มอัดคลิปช้ากว่าชาวบ้าน แต่ว่า มันทำให้ผมไม่มีกลุ่มด้วย ก็เลยกลายเป็นว่า ผมต้องมาทำงานเดี่ยวจริงๆอ่ะขอลองไปหานู่นนี่นั่นแล้วนะ ลองขอเข้ากลุ่มคนอื่นแล้วแต่ว่า เออมันเต็ม แล้วคนเขาทำเสร็จกันหมดแล้วไง เราก็โอเคได้ ทำงานเดี่ยว งานเดี่ยวยี่สิบนาทีมันก็เดินงานไวดีนะครับโชคดีที่ผมอัดคลิปไว้ด้วยนะ อืม เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมนะครับโอเค สถานที่ที่ผมได้ไปคือวัดบูรณสิทธิ์กับ แก่นละวะ โดยโรงเรียนผมอ่ะมันจะ ไปแต่ละที่อ่ะ เลยเป็นสามสายชั้น ไม่สิหกสายชั้นก็คือตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกถูกไหม แต่ว่า โรงเรียนเราไม่ได้ไปแบบว่า พร้อมกันทุก คันก็คือไปสถานที่เดียวกันในเวลาเดียวกันนะครับทุกคัน เราจะมีแยกกันไปนะครับเช่นสายหนึ่ง หนึ่งคณิตไปสายหนึ่งนะไปแก่นละวะ สายสองไปวัดบูรณสิทธิ์นะครับ ประมาณนี้เช่นอย่างนี้นะ แต่ก็จะมีสองกลุ่มด้วย เช่นกลุ่มแรกเราจะไป ทำกิจกรรมอันนี้ก่อน กลุ่มต่อไปไปทำกิจกรรมอันนี้ก่อนและหลังจากนั้นค่อยมาสลับกัน กันว่าใครจะไปทำกิจกรรมแต่ละกันที่มันเคยทำกันมาแล้วนะครับ ก็ จะพูดกันเลย ก่อนที่เราจะไปเข้าว่าวัดบูรณสิทธิ์อ่ะ มันเป็นยังไง ในการจากการที่ผมได้ไปนะครับผมจะพูดถึงก่อนว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนวัดบูรณสิทธิ์เนี่ยมันตั้งอยู่ที่ บ้านหนองร้านย่านะครับ หมู่ที่ห้านะ ตำบลหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น นะครับผมสังกัด คณะสงฆ์มหานิกายนะครับผมโดยเราจะไม่พูดถึงที่ดินว่ามีเท่าไหร่นะครับ อืมประวัติความเป็นมาของวัดบูรณสิทธิ์เนี่ยวัดบูรณสิทธิ์เนี่ยถูกจัดตั้งขึ้นเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เดิมเป็นสถานที่ที่ วัดอ่ะควรจะไปตั้งในป่า เออแต่ว่ามันมาตั้งอยู่ใกล้ๆเมือง นะครับก็ ประมาณนี้ และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่พร้อมซากปรักหักพังเมื่อสมัยก่อนเหมือนเป็นอุโบสถนะครับ สมัยก่อนในที่นี้ก็เช่นพวกสมัยที่มันยังเป็นสงครามอยู่ครับ อืม เช่นเอ่อสมัยสงครามกรุงศรีอยุธยาหรือสงครามโลกก็ได้แต่ไทย ไม่ได้ร่วมสงครามโลก ตั้งแต่ครั้งนี้ไม่รู้ครั้งที่สองหรือครั้งที่สามนะแต่ครั้งแรกร่วม หรือครั้งแรกไม่ร่วมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ่า เหตุผลเพราะว่ามันมีซากปรักหักพังเนี่ย เพราะว่ามันมีใบเสมาล้อมอยู่รอบเลยครับ ใบเสมาใครไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูตรงนี้ อืม ก็เดี๋ยวไปกันต่อเลย ต่อมาเนี่ยชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะสร้างวัดขึ้นมา จนเรียกว่าวัดบูรณสิทธิ์นะครับผม หรือวัดพระเจ้าใหญ่ อืม พระเจ้าใหญ่ พือบัง เป็นพระพุทธรูปที่เรารู้จักกันนะครับ แล้วก็มีตัวตนอยู่จริงๆเมื่อสมัยก่อนนะ อ่า ตามชื่อพระพุทธองค์ใหญ่นะครับ ซึ่งชาวบ้านอ่ะเคารพ ไม่เรียกว่าเคารพต้องบอกว่าชาวบ้านเขานับถือ พระเจ้าใหญ่ พือบังเนี่ยมานานแล้ว และต่อมาเนี่ยชาวบ้านได้ช่วยกันบูรณะขึ้นเป็นวัดที่พัฒนาแล้ว และตั้งชื่อให้กับมันว่าวัดบูรณสิทธิ์นะครับผม หรือวัดพระเจ้าใหญ่พือบัง ตามชื่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ก็วัดพระเจ้าใหญ่พือบัง หรือพระเจ้าใหญ่พือบังเนี่ยเคยมีตัวตนอยู่จริงๆนะครับ ครับ แล้วก็มีประวัติแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พระเจ้าใหญ่พือบังที่เรารู้จักกันนะครับผม เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนะครับผม อำเภอบ้านไผ่มาตั้งแต่เดิมแล้วนะครับผม มันมีนานแล้วแหละ อ่า ทีนี้ประวัติความเป็นมาเนี่ย เริ่มต้นที่ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับผม ชาวบ้านมีอาชีพเป็นพรานป่านะครับ ได้พบกับพระพุทธรูปนั่งประดิษฐานนะครับ อยู่บนแท่งอิฐนะครับผม ก็คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าเนาะ ที่เขาจะนั่งอยู่บน อ่า ต้น ต้นสน หรือ เอ้ย นั่ง นั่งด้านล่างสิ ผมจำไม่ได้ว่าต้นอะไรนะครับ แต่ก็ไปศึกษากันเอาเอง ผม ทีนี้เนี่ย ลักษณะของพระองค์เนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ เศียรหัก งงไหม เศียรหัก เศียรหักพระนาสิกขาดหายไปนะครับผม ก็คือพระนาสิกเนี่ยมันหายไป เผื่อใครไม่รู้พระนาสิกคืออะไรเดี๋ยว ก็ไปหากันเอาเอง ผมจะไม่อธิบายเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อเกินไป ส่วนพระกาฬเนี่ยมันมีอยู่ข้างเดียวนะครับผม ก็พระกรช้างหนึ่งหักนะครับผม ถ้าดูตามสภาพเนี่ยพระพุทธรูปแล้วจะเห็นถึงความเก่าแก่นะครับผม ขาดการดูแลและปฏิสังขรณ์ เหตุด้วยจากบริเวณรอบๆนั้นนะครับ มีร่องรอยการเป็นวัดร้างอยู่นะครับผม ท่ามกลางป่ารกทึบ นอกจากนั้นนะด้านทิศเหนือบริเวณใกล้เคียงกันประมาณเอ่อ สองถึงสามร้อยเมตรนี่แหละ อาจจะสี่ร้อยเมตร ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปรากฏว่ามันมีเนินสูงนะครับ ลักษณะเหมือนเนินกูเก่า เนินกรูเก่า ใช่ ปกคลุมไปด้วยพันไม้ชนิดต่างๆนะครับผม มากมายเลย ด้านตะวันออกก็มีหนองน้ำซึ่งเต็มไปด้วยต้นกกนะครับผม ชาวบ้านอีสานนะครับแบบเราเนี่ยจะเรียกว่าต้นพือ ซึ่ง จึงเรียกหนองน้ำตาม ลักษณะที่พบเห็นว่าหนองพือ งงปะแต่ทีเนี้ยมันก็จะเข้าเรื่องกับว่า เอ่อ ที่ตั้งของวัดนะครับ แต่จำได้ไหมผมบอกว่าหนองอะไร หัวหนอง <laughs> เออ และยังได้พบกับไหหินขนาดใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ริมสระนะครับผม สูงประมาณ เอ่อ หนึ่งเมตรครึ่งนะครับ วัดโดยรอบเนี่ยมันจะได้ หนึ่งเมตรครึ่งเหมือนกันนะครับผม มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะครับ ถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวเบื้องต้นว่า พอถึงวันโกนเนี่ย หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะครับ ทุกๆปีนะครับ ถ้ามันมีใครไปขอพรนะครับ ก็จะสมหวังเหมือนกันนะครับ หรือว่าเพื่อไปขอแก้บนนะครับ อ่า แล้วก็จะได้ยิน บริเวณดังกล่าวจะได้มีเสียง ฆ้องกลองและเสียงผู้คนจำนวนมากมายคล้ายกับว่าทำบุญตามประเพณีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมอยู่เป็นประจำ ขณะเดียวกันบริเวณใกล้เคียงเนี่ยซึ่งเป็นลำห้วยนะครับ ห้วยเกิ้งนะครับ หรือกุดกิ้งนะครับ อืม ผมอ่านไม่ถูกแหละ อ่ะ น้ำซึ่ง เดิมมีลักษณะนะครับใสปกตินะครับ จะเกิดการเคลื่อนที่ถูกกวนให้ขุ่นขึ้นนะครับ มันก็เหมือนกับการที่แบบว่าเอาความทุกข์ของเรานะครับไปขอพรนะครับ ครับเราเอาความใสของน้ำมาแทนน่ะ เออ ให้ลงแบบ คำสอนพระพุทธเจ้าแบบไปพบชายคนหนึ่งใช่ไหมมันเขาบอกว่าเขาเหยียบกบตาย ตายเขาจะชดใช้บาปด้วยการ เอ่อ เอาตัวเนี่ย ขึ้นน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นลงจากน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจสะอาดนะครับ พระพุทธเจ้าตอนนั้นบอกว่าอะไรครับ ถ้าการลงน้ำมันสะอาดนะครับ ป่านนี้คนก็ลงน้ำแล้วไม่มีความทุกข์กันหมดแล้วสิ จริงไหม อ่า มันจะใกล้เคียงกัน นะครับ ก็ ขณะเดียวกันนะ ซึ่งพอมีน้ำขุ่นใช่ปะ คล้ายกับมีเอ่อช้างที่เป็นโคลนลงมาเล่นน้ำ งงปะ ช้างที่ตัวเป็นเหมือนตัวโคลนอ่ะมัน เขาลงมาเล่นน้ำนะครับผม ก็ อีกด้านหนึ่งอะ ของหนองน้ำนะ อีกด้านหนึ่งของหนองน้ำ ปรากฏว่าเป็นรอยคล้าย หยุดน้ำที่เกิดจากการหาบน้ำ แล้ว ผมจะเรียกว่าอะไร อืม ปรากฏการณ์หยุด น้ำนะครับ อืม เหมือนน้ำมันหยุดเคลื่อนที่อ่ะ ตามหลักวิทยาศาสตร์คือมันหยุดเคลื่อนที่หรือมันหยุดเคลื่อนไหวอ่ะ นะครับ มันก็ได้เป็นอย่างนี้ ก็ ไปจนถึงนะครับ ที่ตั้งของไหหินใบใหญ่นะครับ ที่ปรากฏดังกล่าว เอาไหหินอันใหญ่ที่เราไปพบตอนแรกนะครับผม ทำให้เกิดความเชื่อล่ำลือกันว่า ไหใบนั้นนะครับผม มีความศักดิ์สิทธิ์มาก สามารถกลิ้งตัวเองออกไป อาบน้ำที่ห้วยเกิ้งได้เหมือนกันนะครับ อ่า เขาเห็นไหเป็นช้างนะครับ ช้างโคลนตัวนั้นแหละ ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันทำพิธีบวงสรวงนะครับ เซ่นไหว้เป็นประจำเลยนะครับ ครับ ทุกปี นะครับ ต่อมาจะมีการรายงานว่ากรมศิลปากรเนี่ย มาพิสูจน์ว่า เออ มัน ได้มีการหลักฐานยืนยันว่าการสร้างขึ้นในธราวดีเนี่ย และหลักฐานทางภูมิศาสตร์ มันเป็นยังไงในเรื่องของ เอ่อ หลักฐานทางพุทธรูปนะครับ และอิฐที่ใช้นะครับ อ่า ระหว่างอาณาจักร ทาวารี เออ ทวารี อาจารย์นี้นะ และอาณาจักรสุโขทัยนะ เกวียนที่กรมศิลปากรเนี่ยนำมาบรรจุไหหินใบนั้นนะครับ ได้แตกถึงสามรอบด้วยกันนะครับ คือต้องมีการบวงสรวงก่อนจึงจะนำไหหินไปด้วยได้นะครับ ครับ เมื่อเกิดการสร้างวัดขึ้นมาและได้ รับให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ชื่อวัดบูรณสิทธิ์นะครับ นะครับ พระองค์ได้ทำการบูรณะไปพร้อมกับพระอุโบสถด้วยนะครับ ก็ อุโบสถที่ผมถ่ายให้ดูนั่นแหละนะ ความศรัทธาของพุทธเจ้าใหญ่เนี่ย อืม ได้เล่าต่อกันมาเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะ ในห้วงเวลาที่ได้มีการขออนุญาตสร้างวัดนะครับ ได้มีผู้มิจฉาชีพนำเครื่องมือไปเจาะที่ท้องพระพุทธรูปนะครับ เพื่ออาจจะหาทรัพย์สินหรือว่าพวกทองอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้นะครับ อืม ตามหนังที่เราดูกันมันจะเป็นอย่างนั้นเว้ย ซึ่งทำให้ผู้มิจฉาชีพเนี่ยไม่กล้าไปเอาอีกเลยนะครับ ไม่กล้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลย อ่า สำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับ ก็ได้ไปกราบไหว้ทำบุญบานให้เกิดสิริมงคล นะครับ แล้วก็มักจะเห็นผลคล้ายแบบบนบานหายไปนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะมีพวกไปแก้บนด้วยนะครับ อืม แล้วก็จะหายไป แล้วก็อธิษฐานเนี่ยมันจะเป็นประจำเสมอ ก็ความศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ โอเคครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ พระพุทธรูป ใหญ่นะครับ หรือพระเจ้าใหญ่ พือบังนะครับ ของ ไม่ต้องบอกว่าแห่งวัดบูรณสิทธิ์นะครับ อ่า ต่อไป เราไปสถานที่เนี้ย ผมได้ทำอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยตอนเช้าเนี่ย ผมไปทำข้าวต้มมัด มัดกับกลุ่มเพื่อนนะครับ ด้วยเหตุผลที่เราเลือกเป็นข้าวต้มมัด คือเขาจะมีให้เลือกเว้ยว่าจะทำกิจกรรมไหนก่อนตามแต่ละกลุ่มนะ ผมก็เลย พวกผมอะเลือกไปทำข้าวต้มมัด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะกูลืมกินข้าวนะครับ เพราะลืมกินข้าว ก็เลยไปทำข้าวต้มมัด ทีนี้พอไปทำข้าวต้มมัด มันจะมี อ่า ขออนุญาตเรียกว่าคุณยายนะครับผม เขาจะเป็นคนสอนเราว่าเราจะห่อใบตองยังไงนะ อืม โดยใบตองที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่สองอันนะครับ เขาจะทำเป็นทบ ซึ่งชิ้นแรกที่ผมมาเนี่ยมันแบนมาก ชิ้นแรกที่ผมทำเนี่ยมันแบนมาก คนอื่นอะทำได้เท่านี้ ผมทำได้เท่านี้ อืม ไส้เนี่ยจะมีไส้ เอ่อ ผมไม่รู้มันเป็นไส้อะไรนะ มันเป็นสีเหลือง น่าจะเป็นไส้หวาน แบบไส้กรอกที่เขาเรียกกันนะครับ อืม พวกที่เขามาขายตามอะไรนะ โตเกียวอ่ะ อันนั้นคล้ายๆไส้แบบนั้นเลย แล้วก็กล้วย จะเป็นชิ้นเล็กเท่านี้ เพราะว่าชิ้นใหญ่เนี่ยมันใช้เวลาอบนานเหมือนกัน ผมเดานะว่าเป็นอย่างนี้ ชิ้น ทีนี้ครับ พอเราทำไปนะครับ มันมีเวลาเยอะในการที่จะไปสำรวจนะครับ ผมก็ทำอันนั้นไป แล้วเราก็ไปนึ่ง ผมก็เดินออกไปที่ อ่า ไม่ได้เดินออกไปหรอก ผมเห็นว่าฐานต่อไปมันคือการเล่านั่งฟังประวัติ ซึ่งผมก็เล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่ามันเป็นมายังไง เรื่องของพระเจ้าใหญ่และวัดบูรณสิทธิ์แห่งนี้นะครับ ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่เล่าเพิ่มนะ อ่ะ ทีนี้หลังจากที่เราฟังประวัติความเป็นมาแล้วเนี่ย จากหลวงพ่อนะครับ เราก็ได้เพื่อนผมอะไปขอของดีจากหลวงพ่ออีกอันหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ของดีมันคือของดีอะไร แต่ผมไม่ได้ไปเอากับพวกเขานะครับ อ่ะ ผมก็ได้เดินมานะครับ เราจะเห็นด้านนอกที่มันเป็นองค์วัดนะครับ ก็คือภาพหลังจากประตูอะ เราจะขึ้นหน้าประตูนี้ หลังกล้องอะ มันจะเป็นโซนนี้เลยครับ โซนนี้มันเป็นพระพุทธรูปเนี่ย เรียงกันอะ อ่า เขาจะทำการพวกเพ้นกระเป๋า หรือว่าทำพวกวาดลงสีเพ้นนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองไปลองทำตรงนั้นดู อ่า แต่ทำได้ไม่นานครับ ไม่ได้ของกลับมาด้วย ผมเอาไปทิ้ง หยอกหยอกหยอก ผมเอาไปเก็บไว้ อ่า
โอเคครับ ก็เข้าสู่ช่วงแนะนำสถานที่นะ ที่ตรงนี้นะครับ มันเรียกว่าเป็นอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดและที่ผมไปเจอในวัดนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบทองอร่ามเลยนะก็อืมสวยนะครับ แล้วก็จะเป็นมุมที่เหมาะสำหรับการที่แบบว่า เออเรามา กราบไหว้หรือ ถ่ายรูปขอบๆได้นะ แต่ว่า ผมพยายามจะไม่ถ่ายในวัดนะครับ มัน ผมรู้สึกว่ามัน เออ มันก็ขออยู่ในสำรวมหน่อยแล้วกันนะ พอเดินเข้าไปเนี่ยเราจะเจอ อืม พระเจ้าใหญ่นะครับ คือบางนะ จะเป็น รูปปั้นอยู่ตรงนี้นะครับ อืมรูปปั้นเต็มเลย ผมก็จะไม่เดินเข้าไปนะ ไม่เดินนะ เพราะว่าผมอะมันไม่ได้มากราบไหว้อยู่แล้วไง ผมมาทำ คลิปให้ดูเฉยๆ อ่า และนี่ก็คือรูปร่างของหน้าตาด้านหน้าของโบสถ์นะครับผม ส่วนโซนนี้จะเต็มไปด้วยพระพุทธรูป หลากหลายองค์นะครับผม ไม่จะเป็นพระพิฆเนศก็มีนะ แต่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละ อ่า แล้วก็จะเป็นโซนของแนววาดรูปด้วย อันนี้จะเป็น ที่ที่ เอ่อ ผมขอเรียกว่าพระอาจารย์แล้วกันนะ เขามานั่งเล่าประวัติให้พวกผมฟัง แล้วก็เป็นที่ที่ผมนั่งทำข้าวต้มมัด แล้วก็ ดอกด้วย ใบดอกนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลย ก็เหมือนทั่วๆไป เหมือนเราไปนั่งฟังเทศน์นะครับผม นี่ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เงียบสงบดีครับ เวลาตอนที่ไม่มีคนนะ แต่ตอนที่มันมีคนก็ผมไม่รู้มันจะเงียบแบบนี้ไหมนะ นี่ผมชอบมุมนี้สุดแล้ว เพราะว่ามันดูแบบมันศักดิ์สิทธิ์นะ ตอนเนี้ยผมเดินไปแล้วผมเกือบ ลืมดูว่าผมจะถึงตรงเนี้ย ผมเกือบไปล้มใส่แล้ว ก็ยังดีที่ยังเห็นทันนะครับ โอเคไปที่ต่อไปกัน ที่ต่อไปผมเจอตรงแถวๆตรงเกือบๆทางเข้าหน้าวัดนะครับผม ผมไม่รู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไร แต่ผมคิดว่ามันสวยงามดี ดีก็เหมือนแบบเป็น ส่วนเคาะระฆังอ่ะ อ่า ต่อไปจะเป็นทางหน้าทางเข้านะครับ ผมก็จะเจอ เอ่อ คล้ายๆกับเจดีย์ แต่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าเจดีย์ไหม ก็อาจจะมีศาลพระภูมิบ้าง ใช่ศาลหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย โอเค พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะ
ส่วนด้านของตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบ อ่าศาลากลางน้ำนะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่มีนกเต็มเลยผมไม่กล้าเดิน นะครับ เดี๋ยวไปเหยียบนกตายอีกเราจะบาปกว่าเดิม จริงๆที่ตรงนี้มีไว้ ให้อาหารปลา ใช่ เพราะว่ามันมีที่ขายอาหารปลาอยู่ตรงนั้น หันสังเกตง่ายๆก็ จะเจอก็รูปปั้น อ่าพญานาคสามหัวหรือว่าคล้ายๆกับนาคีก็ได้นะครับ โอเค แนะนำสถานที่ก็จะประมาณเท่านี้ ส่วนความประทับใจที่มีต่อสถานีนี้นะครับ รู้สึกว่า มันไม่ได้ อ่า สกปรกจนเกินไปหรือว่า หรือว่ารกนะครับ อืม แล้วก็ ลวดลายค่อนข้างสวยงามครับ สื่อถึงวัฒนธรรมไทยได้ดีพอสมควรเลยแล้ว อืม ก็รู้สึกว่ามันสงบกว่าที่อื่นนะครับ มันรู้สึก เงียบถึงแม้จะมีคนเดินเยอะก็เถอะ แต่ว่าอันนี้เพราะเรามาทัศนศึกษากันเนาะ ก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างกับ ที่นี่ครับผมก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะอินกับมันอยู่นะ แล้วบางอย่างที่เคยทำไปแล้วมันก็ย้อนกลับเข้ามาในความทรงจำนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ก็ถ้าใครอยากจะ ความรู้ติดใจก็แนะนำมาที่นี่ได้ครับ ที่วัดบูรณสิทธิ์ครับ ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ งานชิ้นนี้ก็เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบไม่ชอบตรงไหนก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ แต่ถ้ามันบูมนะ ผมก็จะมาทำคลิปแนวอื่นๆต่อเหมือนกัน แต่ถ้าไม่บูมก็อีกเรื่อง โอเคครับ ก็สำหรับนี้ก็ตัวแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่รู้จะนานแค่ไหนเหมือนกัน ก็ขอบคุณครับ